สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีสวัสดี Fc สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอั๋นอินดี้เนาะสิเริ่มเทแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ก็สิเทเนาะสมเพิ่มพี่น้องสมปูนเพิ่มมาคนเอ้ยสมปูนเพิ่มสิมาใส่บ่อนเฮาเสริมนี่แหละพี่น้องนี่เบื้องนั้นเพิ่นเริ่มสมแล้วนี่ก็เริ่มคนคนปูนก่อนคนปูนกับทรายให้มันเข้ากัน
สีเทาเฉย
ทำให้โบดื้อไป
สีเขียวหรือเป็นสีเทากันโอนนานะข้าวเลย
มันเกิดมึงใส่เกิบแตะคือไปซ้ำปูน
น้อยมันน้อย
ฮะ
มันน้อยจะใส่บ่ได้เสื้อนี่เอาลองไหมลองเบิ่งใส่
กูก็บ่อยากโตนไปได้มึงเกิดไปเบอร์เท่าไรมันขึ้นมาถือหน่อยเบอร์ใดว่าเบอร์สิบก็เบอร์สิบไหลอยู่
ได้บ่
ได้ก็สิแบบเจ็บตีนนะ
พูนอยู่เฮือนอันนั้นลุงบาน
เนี่ย
ย่างไปเอารถ
ใต้ไปเอาเกือบให้น้ำเกือบเกือบโบกที่เฮือนโรงพยาบาลเด้อ
มาเผื่อเด้อ
เอามาเอามาสองคู่นะครับอันนี้คู่หนึ่ง
เอาคู่ใหญ่ๆเด้อตาย
กูน้อยเด้อเฮาเด้อ
เออเออไปนะ
เอาเอากูน้อยเด้อเฮาเด้อ
คู่นี้ดอกที่ตัวสิบน่ะคือใส่กูเถื่อนแดงวิ่งคู่หน่อยนี่ได้คู่หน่อย
อืมนี่คู่น้อยตัวนี้
อย่างเดียวแต่ว่าเขาบ้านเขาไปโทรใหม่เขาเที่ยว
ไปพี่น้องไปเบิ่งเบื้องนี้เพิ่นคนแล้วเนาะเริ่มคนเริ่มสมแล้วฝั่ง ເອີ ໄຄແນ່ພີ່ນ້ອງ ເຮັດລວມກັນມັນກະມີຜູ້ໃຫຍ່ມາຫຼາຍແນ່ ບໍ່ຄືເຮົາເຮັດເປັນຈຸເນາະ ເຮັດເປັນກຸ່ມເນາະ ກຸ່ມໜຶ່ງກັບກຸ່ມສອງມາລວມກັນ ຄົນກະຫຼາຍແນ່ ແຕ່ຄັນແຍກກັນມັນກະເຮັດໄດ້ໄວພີ່ນ້ອງ ມັນກະເມື່ອຍແຕ່ມັນໄດ້ຫຼາຍ ອັນນີ້ມັນບໍ່ຢາກເມື່ອຍປານໃດ ແຕ່ມັນເຮັດໄດ້ໜ້ອຍ ເຫຼືອບໍ່ຈັກພີ່ນ້ອງ ປູນເຮົານີ້ເນາະ
เอาไปกูที่ฝาเอาแต่ว่าท่านโตก่อน ที่ไปจะปูนไป
ຂຶ້ນມາແບບນີ້
นี่เหรอ
ກວາດມາເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ.
ไอ้ที่สาธิตอ่ะเราใช้ตรงนี้หมดเลย เออมาเอาก็มีปูน
พี่น้องตอนนี้กัน สิแล้วแล้วเนาะกองทำอิฐเฮากองแรก
มันก็ดีเฮ็ดจังได
มาเบิ่งเทฮอดไส เฮาเทเต็มแบบเนาะพี่น้อง สูงกว่าตัวเก่า สูงกว่าตัวเบื้อง หนากว่าอีก
เปียกับไป เนี่ยยาว
อื้อหือ คือสิเหลือจักหน่อยพี่น้อง
ว่านะ ไป มันไง
เอ้ยเหลือหลายเติบพี่น้อง ป้า เกิบผู้ใดเด้นี่ เกิบผู้ใดอันนี้ ปาดดังไฟบ่นี่
ปาดดังไฟ
แก้สัตว์ แก้สัตว์มันใหญ่ขึ้นมามันออก
เกิบปาดดังไฟอีก
โรงงานมันเฮ็ดบ่แล้ว
อืม
โรงงานเฮ็ดบ่แล้ว
ยิบต่อยิบต่อ
โอ้ยสิโต
เจอดินเด้อกระตุกเด้อ
เอาอยู่ได้ผู้หันมันหลาย
บ่บ่ ถือเอาถ้วยนี่
ไอ้ทุกนึงยังขีดบ่ได้ไหนนะ
เอาอยู่จะสอบหนึ่งนี่
นี่ว่าเขาก็เลยคู่ยังขีดอยู่กระตุกไหน
ไปบ่ได้ มันเป็นหยังดอกสาเหตุที่ว่ามันมีแนวออกอยู่ได้นี่ ตัวนี้เอาไว้ก่อนตัวนี้บ่ได้
มันเบิดแล้วมันจะขึ้นไปยุบยุบ
แล้วเมื่อหน้าบ่จัก
ไม่รู้
หรือว่าเมื่อไหร่ตัว
เป็นยาก
บังไงพวก บ้านย้อนบังไงพวก
น้ำมาใส่นะเขาเขา
จักไปขึ้นขึ้นมาอยู่บนเนี่ยเบิ่ง ย่างเขาว่าผีเป็นยังอยู่ว่าต้องถือคูดว่าแน่
ตัวนี้
ย่างมากระทอย
ตัวนี้น่าจะเหลือพี่น้อง อาจจะเหลือหลายเติบกล่อง
เออ
มาดอกบ่แล้วไว้
แห่มาอีกแห่มาอีก ตอนนี้นี่แห่ตอนนี้ก่อน ตอนนี้นี่ก่อน
เดี๋ยวให้นะเจ๊ พี่น้องตอนนี้ก็สุดท้ายแล้วเนาะเดี๋ยวแล้วกองหนึ่ง กองนี้เบิดไปแล้ว
เขาเคลื่อนออกจากที่นี่ เดินมาแล้วเราเขาเคลื่อนก็มัน
หนึ่งกอง
แล้วถอกตอนนี้แล้วเหรอ
นายพอ
ไรอยู่บ่พ่อได้แกง โอ้โห ไรบ่เอ็ดพอพ่อได้แกงอยู่บ่
ทุกตอนเทศนี่
โอ้ก็หมดเลยเชื่อเมื่อต้นไม้ก็
จะน้อยก็ ส้มอีกกองนี่นะจะเหลือหลายเติบพี่น้อง อันนี้อีก ประมาณบ่ครึ่งกองสามก็พอแล้วมั้ง ພີ່ນ້ອງ ທາງນີ້ເພິ່ນເລີ່ມສົມແລ້ວເນາະ ເລີ່ມສົມເລີ່ມເທລົງແບບທີ່ເຮົາກໍ່ໄວ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ແປງເນາະ ແປງມັນໃໝ່ໃຫ້ມັນແບບ ບໍ່ໃຫ້ມັນໂຄ້ງຫັ້ນນະ ທາງມັນຢາກເປັນໂຄ້ງໆພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍເລີຍແປງ ເພິ່ນກໍເລີຍເວົ້າກັນວ່າຊິແປງໃຫ້ມັນອັນນີ້ເນາະ ງາມໃນຕາຫັ້ນນະ ມັນຢາກໂຄ້ງມັນບໍ່ຢາກງາມ ແລ້ວກໍອີກຢ່າງມັນກໍເປັນບ່ອນແບບ ບ່ອນວັດຫັ້ນນະ ກໍເລີຍຢາກເຮັດໃຫ້ມັນບໍ່ໂຄ້ງປານໃດ ໃຫ້ມັນກວ້າງແດ່ພີ່ນ້ອງ
หลายหลายเลยมีแต่แห่
นี่หลายจุดเนาะ
ช่วงปูนนะนะเฮ้ย
ອື
อ่ะเอาใส่ขึ้นมา มันก็ลงดุมแล้วนะเลย แห่ว่าอยู่เทิงที่บ้านนี้ มันก็เป็นนั่งกระดิน กินกินก็กินบ่ไหลเนาะในแผ่นดินใหญ่
<laughs> ບໍ່ຕັນອັນນັ້ນຕິເນາະ ຢ້ານມັນຕັນປາກທໍ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນເອົາແນວອັດໄວ້
เป็นแน่ตัวดินก็ได้
ຊິພໍຢູ່ບໍ່ເນາະ ມັນຄືຂຸມໃຫຍ່ແທ້ນີ້ ພໍຢູ່ດອກ
เดี๋ยวอยู่โลกไม่ครับ
ບໍ່ພໍກະປູນເບື້ອງນັ້ນເຫຼືອຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ເອົາເສົາອັນນີ້ໃສ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ
เอาน้ำปูนนะ เขาไปผสมที่คุ มันใหญ่มันบ่เสื่อมทั้งบ้านเฮาแก้แบบบ่เป็นตะเบิ่งหรอกนะ
บ่เป็นตะเบิ่งอะไรหันก็ยังบ่เป็นอ่ะนะ อันนั้นหลาย
บ่แก้มันสิแบบป้าไว้นี่
ที่นั่นหมู่สิว่าเฮาเฮ็ดงาน
โอ้ยก็แม่นเลย ว่า
แปลงใหม่พี่น้อง เพิ่นเริ่ม เพิ่นเร่งซื้อบ่อนนี้เลยแปลงมาแต่พี้
โอ้เด็กคือนักตกไปกินไปยังอันนี้ โอ้ เด็กคือนักตกไป
เออ จะไข่เหรอ นี่ขึ้นน้ำ บ่ได้ปูนอมไว้
หินบ่ได้เบิดพี่น้องกองบักใหญ่มัน ผู้เฒ่าเพิ่นเก็บใส่อันนั้นพอดีเบิด
ว่าใส่ตะกี้เพิ่นว่าบ่ใส่
เคาะมันนะ
อู้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วเหลือจักหน่อยพี่น้อง ตอนนี้ประมาณ ตอนนี้หากะสิบโมงห้าสิบเจ็ดนาทีเนาะ สิบเอ็ดโมง พอดี เหลือจักหน่อย โอ้ได้เบียร์แล้วนิ่งเลยเนาะช่างนี่
กะกะกะขอบใจขอบใจแล้วกินอาหารดี
ว่าสุกมา เอาเบียร์มาแจกเนาะพี่น้องเอ้ยพากันได้เบียร์ ถือเบียร์คนละป๋องอันนี้เหลือจักหน่อยเนาะ แล้วไปแล้วหนึ่งกองพี่น้องกองที่สองนี่กำลังได้ครึ่งหนึ่งเนาะ ใกล้สิแล้วเบิดแล้ว
อร่อยจะเบิดสองปองจะกระดิด
พากันได้เบียร์เพราะว่า
กับเมาเติบแล้วสองปอง
พาสุกมาแจกเบียร์
แล้วแกอะไรเจ๊แกะตัวเนาะ
กินไหนวะผู้เดียวไปแก๊สนั่งกินอย่างเบิ่งนี่
นะเราได้ก็
ฮะ แน่
นี่พี่น้อง
ทำอะไรยังสิว่า
ได้ไปละครึ่งกอง
เนี่ยบอกหลอนเอาให้มัน
ไอ้มันตี
กินไรบ่ได้ยังวะ
เอาเบิดแก๊สบ่
กินไรบ่เนี่ย เอามันกินได้เสีย
ไปเดี๋ยวสิพามาเบิ่งเบื้องนี่พี่น้อง สิแล้วแล้วบ่เนาะ โอ้เบื้องนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง เสริม
คนมาพี่เลยที่วะ
ไหล่ทางเนาะเสริมข้างทางเรา
คนมาพี่เลยเอา คนมาพี่เลยเอา
เหลือจักหน่อย
เห็นว่าตอนนั้นสมทบิดถึงงามบ่งามปูนแบบเก่งเลยผมก็แห่โป่งเด้อ งาม ตอนนั้นเอาเด็กกวาดกวาดไปแล้ว กวาดลงพู กวาดลง ก็พุ่นเนาะ
กวาดลงมาเลย
เราเขาบ้านน้ำ
ใส่
พ่อกันยังจะนอน
พอดีแหละเอาเบื้องนั้นมาใส่ เอาปูนเบื้องนั้นมาใส่
ข้าวคั่วให้ลงข้างหน่อยก่อน
โอ้โหเต็มมาเลย
คันมันบ่พอก็เอาปูนซุมเหลือตัวนั้นเหลือแน่นอนพี่น้องเอามาเทใส่นี่เนาะ
กวาดตัวคนนั่งที่ กวาดต้องอยู่มากกวาดต้องอยู่ไปอยู่มานะ
เออน้ำปูนจั่งซี้มันจั่งแน่น
ปูนปูนมันมีปูนมัน ปูนรถ
จักสอบนี่ห้าสอบบ่นี่ บ่พอเนาะห้าสอบ พอดีเอาตัวนั้นมันเหลือมาใส่
ลงไป ข้างห้องละกวาดไม่มีละ
กดลงเลย
แห่ร้ายเลย
มีหลายเนาะ
ที่นี่แห่ร้ายเลย แห่ร้ายคือกัน
นี่เราสิเยอะกัน
สองในเทื่อนึงอ่ะพูดสองไปดู
พี่น้องตอนนี้ก็แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ถมเบิดแล้ว ตัวนี้ปูนหลายเด้นี่ เฮาสิเอาลาดหน้ามันเนาะ เอาปาดหน้ามัน เดี๋ยวมันสิปาดยากพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเบื้องนี้พี่น้องเอ้ย เต็มเบิดแล้วเนาะ บ่อนนี้ก็เต็มเรียบร้อย พอดีพี่น้อง ได้ท่าใหม่นี่ ได้ท่าเรือใหม่ ได้ทางมาท่าเรือเนาะพี่น้อง ทางคอนกรีต
แล้วจังมามันปลาบ่ได้มันบางเลย
พี่ลุงบานเลาเอามาแปลง แปลงคอนกรีตมันแตกพี่น้องเอ้ย เอามาอบๆมันแหน่จักหน่อยเนาะ มันแตกมันก็บ่เป็นหยังหรอกพี่น้อง ตามธรรมชาติมันแตกอยู่แล้วเนาะ
อืมนี่มันอันที่สุดมันอันนี้
อืม มันสุดมันหยังนี่ แต่ว่ามันสิบ่แยกออกจากกัน มันก็แตกเป็นรอยร้าวซื่อๆ เราบ่ได้เอามาอบมันซุม เอามาใส่แต่บ่อน
เดี๋ยวนั้นแล้วคันไหลเทลงมาดูมันก็ขัดแล้วนะ ป่านนั้นเอาย่ำเพื่อเขามันต่ำเนี่ยอันแต่ว่าเนาะเทเสียเนี่ยเอามาคิดกระจ่างเอามา
เออ มันต้อง เทยามน้ำมันบกหลายช่วงนี้พี่น้อง ช่วงเราเทน้ำบกบ่ทันหลาย โอ้ พอดีพี่น้องเอ้ย ลงนี่ก็ปูนเลย
บอกว่าฟังดอกสุดเฮ็ดไป
คักคัก งามปานหยังบัดนี้
เออ แทงมันเที่ยงก็ดี
อืม ได้แล้วแหละลุงลีเอ้ย
เออ แทงก้อนน่ะเนี่ย
พี่น้องเอ้ย ได้ท่าใหม่แล้วเนาะ งามเป็นงามบัดนี้ คนก็เมือแหน่แหละพี่น้องเอ้ย เหลือคนบ่หลายปานใด ມັນຢາກສິເຫຼືອຊ້ຳເນາະນີ້ ເອົາເສີມຂອງຈູສອງ ໂອ້ ທາງນັ້ນກໍກິນເບຍພີ່ນ້ອງ
พอก็มีเนาะ เอออะไรตั้งแต่อะไรต่อรถคิดรถเด้อเดี๋ยวสร้างไว้สามเหลี่ยมครับกวดใช่หมดได้รูปหมดได้รถ
ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວສິພາມາເບິ່ງຊຸມເພິ່ນເສີມບ່ອນນີ້ເນາະ ເຕັມແລ້ວບໍ່ ເບື້ອງເພິ່ນເສີມ ອືມ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ເພິ່ນເສີມໃໝ່ເນາະ ເຕັມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມັນກໍບໍ່ຢາກແຄບປານໃດບ່ອນນີ້ແຫຼະ ມັນກໍ ມັນກໍຊື່ໄປເລີຍເນາະ ຄັກຄັກພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ທາງຄອນກຣີດບ້ານເຮົາເນາະ ແນມເບື້ອງໃດກໍງາມບັດນີ້ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລຽບຮ້ອຍ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ກໍເທແລ້ວລຽບຮ້ອຍເບິດແລ້ວເນາະ ນີ້ເບື້ອງນີ້ກໍເສີມ ເບື້ອງນີ້ກໍທາລົງໄປທ່າເຮືອເນາະພີ່ນ້ອງ ຂັບລົດມາແຕ່ທາງນີ້ກໍສະບາຍ ລ້ຽວເຂົ້ານີ້ພີ່ນ້ອງ ຂັບມາແຕ່ທາງນີ້ກໍສະບາຍ ອັນນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ບ່ອນທີ່ວ່າກວມເອົາດິນລາວຫັ້ນເນາະ ນີ້ເດ້ ບ່ອນນີ້ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຈົບພຽງສ່ຳນີ້ແຫຼະເດີ້ພີ່ນ້ອງ ດຽວຖ້າເບິ່ງຊ່ວງບ່າຍໆເນາະ ເພິ່ນຊິພາກັນແຈກເຂົ້າປຸ້ນ ດຽວໄປຖ້າຊິມເຂົ້າປຸ້ນທີມງານເຮົາເຮັດ ໄປພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຈົບພຽງສ່ຳນີ້ແຫຼະເດີ້ເນາະ ກໍຂອບຄຸນຂອບໃຈ F C ทุกๆคนเนาะพี่น้องที่ຊ່ອຍສະໜັບສະໜູນ ຊ່ອຍເບິ່ງ ແລ້ວກໍຊ່ອຍບໍລິຈາກງົບເຂົ້າມາຕັ້ງແຕ່ເລີ່ມເຮັດທາງມື້ແລກພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກະຂອບຄຸນຂອບໃຈ F C ອີ່ຫຼີເນາະ ຄັນບໍ່ມີ F C ກະບ້ານເຮົາກໍຄືສິບໍ່ມີຄອນກຣີດປານນີ້ດອກພີ່ນ້ອງ ຄືສິໄດ້ຈັກໜ້ອຍ ຄັນຊາວ່າເກັບກັນ ແຕ່ອັນນີ້ກໍຂອບໃຈອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ຂອບໃຈ F C ຫັ້ນແຫຼະ ທີ່ຊ່ອຍມາເນາະ ດຽວບ່າວສຸກກໍຍັງສິເຮັດຄລິບຂອບໃຈ F C ຢູ່ພີ່ນ້ອງ ດຽວໄປຝາກໄປເບິ່ງໃນຊ່ອງບ່າວສຸກໄດ້ເດີ້ເນາະ ຊາວບ້ານເພິ່ນສິຂອບໃຈ ໄປ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຕົວລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີເດີ້.